หมอลำระเบียบวาทศิลป์บ้านหนองเหล็กตำบลก้านเหลืองอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษ ป้าดพี่น้องครับมาเบิงเสือเบิงศาสตร์เด้อครับพี่น้องครับ เสือศาสตร์ที่ แฟนๆของระเบียบวาทศิลป์เพิ่นมาจองไว้ครับพี่น้องครับโอ้ยพี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาเด้อครับนี่แหละครับเป็นบรรยากาศสดๆร้อนๆ จากบ้านหนองเหล็กตำบลก้านเหลืองอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับบุญโอ้ย คัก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 พี่น้อง สุดยอดครับพี่น้องครับสุดยอดครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ เมื่อนี้ผมอยู่ บ้านหนองเหล็กตำบลก้านเหลืองนะครับบ้านหนองเหล็กตำบลก้านเหลืองอำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษนะครับ พาทุกท่านมาเบิงการตั้งเวทีหมอลำของ ระเบียบวาทศิลป์นะครับพี่น้องครับนี่ครับวัดหนองเหล็กนะครับ วัดหนองเหล็กตำบลก้านเหลืองอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษครับ นี่เป็นบรรยากาศ ของ การเดินทางไป เวทีหมอลำนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันนะครับพี่น้องครับถึงแล้วครับพี่น้อง นี่แหละครับบรรยากาศครับพี่น้องครับเดี๋ยวสิพาทุกท่าน จอดรถนะครับแล้วก็เข้าไปเบิ่งเด้อครับพี่น้องครับเป็นบรรยากาศกันเป็นยังไงเนี่ยครับของหมอลำระเบียบวาทศิลป์นะครับ อ้าวถามเพิ่นเห็นบอกว่าเก็บร้อยยี่สิบบาทนะครับร้อยเศร้านะครับคืนนี้ครับพี่น้องครับ อ่ะเดี๋ยวเขามาชมบรรยากาศ ของการตั้งเวทีหมอลำนะครับพี่น้องครับ ระเบียบวาทศิลป์โอ้พ่อค้าแม่ขายขึ้นมาหลายครับพี่น้องเลย วันนี้พ่อค้าแม่ขายหลายแห้งครับพี่น้องครับ หมอลำระเบียบวาทศิลป์ครับพี่น้องครับ บ้านหนองเหล็กตำบลก้านเหลืองอำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษเด้อครับพี่น้องครับ มาเดี๋ยวมาชมบรรยากาศกัน โอ้ ได้มอง อย่างดีเลยนะครับพี่น้องครับโอ้เสือสาดมาเต็มแล้วครับพี่น้องครับ คืนนี้นะครับคืนวันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับระเบียบวาทศิลป์ครับพี่น้อง เล่นอยู่บ้านหนองเหล็กตำบล ก้านเหลืองอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับพี่น้องครับ เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง เสือสาดมาเต็มเลยครับพี่น้องครับ โอ้ยพี่น้องครับ ทางศรีสะเกษบ้านเฮานี่ เบิ่งหมอลำดีอีหลีครับพี่น้องครับเบิ่งได้ครับเสือสาดโอ้ยพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลยครับเสือสาดจองแล้วเบ้นว่าซั่น จองแล้วคู่เสริมหามใหญ่นะครับโอ้ พี่น้องครับผู้ใหญ่บ้านก็มาน้ำเขา ป๊าดพี่น้องเอ้ย คือคักคือแน่แท้พี่น้อง ป๊าดที่โท เสือสาดมาแบบเต็มๆเลยพี่น้องเอ้ยบางทีล่ะครับหน้าเวทีของระเบียบวาทะศิลป์นะครับพี่น้องครับ นี่แหละครับ ค่ำคืนนี้นะครับคืนวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองห้าหกแปด ครับหมอลำวงใหญ่นะครับระเบียบวาทะศิลป์ ทำการแสดงอยู่บ้านหนองเหล็กตำบล ก้านเหลืองอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัด Sisaket นะครับเบิง เสือศาสตร์นะครับพี่น้องครับมาแบบเต็มๆเลยครับพี่น้องครับโอ้ยสุดยอดแห้งครับพี่น้อง โอดรถของน้ำก็เตรียมความพร้อมแล้วครับพี่น้องครับ อย่าลืมอย่าพลาดเด้อครับพี่น้องครับค่ำคืนนี้ครับพี่น้องครับ ระเบียบวาทะศิลป์ทำการแสดงที่บ้านหนองเหล็กตำบลก้านเหลืองอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัด Sisaket ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ